สวัสดีค่ะ พบกับ Lunlagirl Channel จัดให้ตามคำขอนะคะ มีคน request มาว่าอยากดูตอนที่มีการไปขอน้องบูมคืออะไรจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ ก็คือในชาวด้อมอะค่ะมีการคุยกันว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเตรียมของเพื่อที่จะฉลองชัยชนะแชมป์ของน้องบูม แล้วก็มีการขอให้ทางคุณพ่อคุณแม่เนี่ยยอมให้ด้อมของชาวบูมใจเนี่ยนะคะ ดูแลน้องต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งน่ารักมาก แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าเนี่ยได้แต่ว่าห้ามทิ้งนะเอาไปแล้วอะไรเงี้ยไปดูกันนะคะน่ารักมากๆจริงๆค่ะ พวกเราก็พร้อมจะสนับสนุนแล้วก็ support น้องตลอดไป ขอบคุณชาวแอดมินแล้วก็ทุกคนในบ้านด้อมบูมใจนะคะ ที่ร่วมกัน donate แล้วก็ ตัวทางแอดมินก็คือทำเองเลยของขวัญต่างๆ คือน่ารักมากๆ แล้วก็ตั้งใจทำมากๆนะคะ ซึ่งก็ซึ้งเนาะตื้นตัน
3, 2, 1.
ผมแอดมินนะครับหัวหน้าห้องนะ วันนี้เป็นตัวแทนนะครับสำหรับห้องด้อมบูมใจนะครับ ได้รวบรวมเงินสินสอดมามอบให้กับ คุณพ่อสมบูรณ์และคุณแม่อาราดานะครับ วันนี้เพื่อที่จะมาเป็นพ่อสื่อ ขอลูกชายเขานะครับ เป็นแฟน นะ นี่คือเงินพวกเราทั้งหมดเลยนะครับ
นี่นะคะ
รวบรวมกันมา วันนี้จะขอ น้องบูมนะครับ เป็นแฟนให้กับชาวด้อมบูมใจ คุณแม่ว่าไงบ้างครับ
ขอแล้วให้แล้วก็อย่าห้ามคืนนะ ต้องอยู่นานๆด้วยนะ ต้องดูแล แบบนี้ตลอดไปไหมล่ะ
เอาไม่พูดเลยไม่พูด
สัญญาว่าล่ะว่าจะไม่ทิ้งกัน
สัญญานะครับ
สัญญานะคะ
ด้อมบูมใจสัญญานะครับ
สัญญาค่ะมาเร็ว
คุณพ่อว่าไงบ้างครับ
ก็ดีใจนะแล้วมาขอสู่
พูดปกติ
ลูกชาย ผม นะครับผมก็บอกปกตินี่ไงครับโอเคดีใจและขอบคุณทุกท่านเลยครับ
แม่เดือนว่าไงบ้างครับ
ก็
ลูกชายคนนี้
อยากให้รักน้อง นานๆนะคะ แล้วก็ดูแลน้องตลอดไปนะคะ ขอบคุณที่ดูแลน้องบูมแล้วก็รักน้องบูมนะคะ
ครับถือว่ารับสินสอดแล้วนะครับ
ครับ อ่ะเห็นไหมเห็นไหม
รับสินสอดแล้วนะคะทุกคน
ถือว่ารับสินสอดแล้วนะครับผมให้แล้วนะครับ
ให้แล้วนะคะ
ทุกคนอย่าลืมนะครับ เป็นแฟนบูมแล้วอย่าทิ้งบูมนะครับเป็นกำลังใจ support บูมทุกงานนะครับ
ให้ไหม
ก็ ก็ยังงงอยู่ครับ
น้องงงค่ะทุกคน
ก็ มีคนมา
สู่ขอ
สู่ขอครับแต่ก็ขอบคุณนะขอบคุณที่มาขอผมนะครับ ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
อ่ะพรุ่งนี้มีงานที่ไหน
ขอบคุณครับ
คลิปแล้วนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วก็ตารางงานค่ะแอดก็มาแชร์นะ ถ้าเกิดว่าใครสะดวกก็ไปเจอกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe